สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณ kru Tim ทุกคนนะคะ วันนี้แม่ครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในเรื่องเกี่ยวกับแรงดันอากาศ โดยกิจกรรมที่จะทำการทดลองในวันนี้ก็คือการกักน้ำไว้ได้ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย ๆนะคะ ก็มีน้ำเปล่าที่ใสสะอาด แก้วน้ำ2ใบ กระดาษแข็ง กระดาษกล่องนมก็ได้นะคะ แล้วก็กระดาษบางคล้ายๆ กระดาษ A4 เอามาตัด ถ้าเด็กๆอยากจะทดลองแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทดลองกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เด็กๆเทน้ำลงในแก้วนะคะ โดยเราจะใช้แก้วอยู่2ใบ เทลงไปไม่ต้องเต็มนะคะเด็กๆค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กสังเกตสิคะว่า ในแก้วมีอะไรคะ มีอะไรคะเด็กๆ มีอะไรคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำแก้วเนี่ยมาสังเกตดู แก้วมีน้ำมีสีอะไรให้เด็กสังเกตแล้วก็เริ่มวาดภาพระบายสีไปเลยนะคะ จากนั้น คุณครู จะนำมือตัวเองให้เด็กๆทำไปพร้อมกันเอามือเรานี่แหละค่ะ ถ้าเราคว่ำแก้วลงไป จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โดยที่เราเอามือปิดฝาแก้วไว้นะคะ ชึบ ให้เด็กสังเกตว่า มือของเราสามารถกักน้ำไว้ได้ไหม มีน้ำค่อยๆซึมออกมาจากข้างแก้วหรือเปล่านะคะ แล้วก็สังเกตว่าในแก้วมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ จากนั้นคุณครูจะเปลี่ยน จากมือเป็นกระดาษนะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โดย เริ่มจากกระดาษแผ่นนี้ก่อน เขาเรียกว่ากระดาษกล่องนม รู้หรือยัง ให้เด็กนำกระดาษแข็งปิดฝาแก้วนะคะ แล้วค่อยๆคว่ำแก้ว เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ น้ำจะหกไหม น้ำในแก้วจะหกไหมคะ สังเกตดูนะว่าตอนนี้มีน้ำอยู่เท่าไหร่ ค่อยๆคว่ำนะคะ ชึบ เด็กๆเห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คุณครูคว่ำน้ำแล้วนะ คว่ำแก้วน้ำแล้วนะ หลังจากนั้น เด็กๆทำพร้อมกันเลยนะ เราจะค่อยๆยกแก้วขึ้นจากฝ่ามือของเรานะคะ ให้มันสนิทนะคะ เราจะค่อยๆ ให้เด็กสังเกตดูนะคะ เกิดอะไรขึ้น น้ำจะอยู่ในแก้วได้ไหม กระดาษจะลอยอากาศได้หรือเปล่า สงสัยไหมคะ สงสัยไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เด็กๆมองเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ ว่ากระดาษแข็งสามารถกักน้ำไว้ได้ แรงดันจากภายนอกดันเข้าไปในแก้ว อากาศที่อยู่ในแก้วก็ทำปฏิกิริยากับน้ำที่อยู่ในแก้วเหมือนกัน ก็ทำให้เกิดแรงดันอากาศ ทำให้แรงดันทั้งสองเนี่ยทำปฏิกิริยากันทำให้กระดาษสามารถกักน้ำไว้ได้นะคะ อันนี้เป็นกระดาษแข็งนะคะ ทีนี้เรามาทดลองกับกระดาษแบบบางบ้าง อันนี้คุณครูใช้กระดาษกล่องนมนะคะ ถ้าหากล่องนมไม่ได้ก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดได้ อันนี้เป็นกระดาษขนาด100 ปอนด์นะคะ เราจะมาทำการทดลองกับ โดยการทำเหมือนเดิมนะคะเด็กชึบปิดฝา ปิดฝานะคะ คว่ำแก้วจากกระดาษบางจะเกิดอะไรขึ้น ชึบสังเกตรอบๆนะคะ ว่ากระดาษบางกับกระดาษหนาเมื่อกี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ขอบแก้วปากแก้วกับกระดาษนะคะ แล้วเราก็มาค่อยๆยกแก้วออกจากมือเราเหมือนเดิม เด็กคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชึบ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มองเห็นไหม สามารถกักน้ำไว้ได้จริงไหมคะ อากาศในแก้วกับอากาศข้างนอกแก้ว เกิดแรงดันอากาศนะคะ หลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นกระดาษบางที่สุด กระดาษบาง กระดาษ A4 นะคะ กระดาษ A4 เลยละค่ะ แค่เป็นสีนะคะนำมาปิดเหมือนเดิม ให้เด็กสังเกตแผ่นนี้บางมาก ชึบ คว่ำแก้วลงไปเหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้น ให้สังเกตรอบๆแก้ว ปากแก้ว แล้วก็ค่อยๆยกมือ สังเกตไปนะคะว่าระหว่างกระดาษแผ่นหนา กระดาษ100 ปอนด์ กระดาษ A4 กระดาษชนิดไหนสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้นานที่สุด แล้วก็สังเกตว่าระหว่างกระดาษแข็ง กระดาษหนา กระดาษ100 ปอนด์เนี่ย ลองดูใต้ก้นแก้วจะมองเห็นอะไรคะ เกิดอะไรขึ้นกับปากแก้ว น้ำในแก้วเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ไหมเอ่ย นี่คือการทดลองการกักน้ำไว้ได้ ว่าอากาศมีแรงดันทำให้สามารถดันอากาศอยู่ในแก้วน้ำทำให้เกิดการดึงดูดไม่ให้กระดาษหล่นลงมานะคะ แล้วเรายังเห็นไหมคะ คว่ำไปคว่ำมาได้เลย โดยไม่หกเลยค่ะ นี่คือกระดาษบางไม่หกเลยค่ะ ไม่หล่นเลยค่ะ เห็นไหมคะให้เด็กทำไปพร้อมๆกัน หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกต แล้วก็ บันทึกผลการทดลองแก้ว จากกระดาษที่ 1 กระดาษแผ่นที่ 2 กระดาษแผ่นที่ 3 วาดรูป ผลการสังเกตของเด็กๆลงข้างๆ แล้วเขียนชื่อถ่ายคลิปส่งให้คุณครูนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูพาเด็กๆมาทำมายากล <laughs> โดยการทำกิจกรรมกักน้ำไว้ได้ ตอนนี้ยังอยู่เลยนะคะเนี่ยขนาดพูดจบไปแล้วอ่ะกระดาษก็ยังไม่หล่นเลย เด็กๆชอบไหมคะ แล้วอย่าลืมนะให้ไปสังเกต วาดภาพระบายสีน้ำก็ยังอยู่เท่าเดิมไม่มีการหกเลยไหมเห็นไหมคุณครูสั่นคุณครูสั่นคุณครูหมุนหมุนหมุนแก้วอยู่กลางอากาศกระดาษก็ไม่หล่นเลย ลองทำดูแล้วก็บันทึกผลการทดลองที่เกิดขึ้นส่งแม่ครูนะคะ วันนี้แม่ครูก็ขอจบการนำเสนอกิจกรรมทดลองบ้านวิทยาศาสตร์น้อยเพียงเท่านี้ ขอให้เด็กๆของคุณครูปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะคะ ขอบคุณค่ะ